เจ้าจุดไฟประชุมเพลิงนะครับ เจิญทุกท่านได้ยืนขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการเคารพศพนะครับ
ทีมงานหนองตองศิลป์พร้อมกับไอ้กล้วยไปสลาบอกไฟนะครับ นี่ สวยงามมากเลย โอ้โห นี่
ประชุมเพลิงก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ ก็เดี๋ยวลูกหลานคนหนุ่มคนก๋ำบ้านเฮาก็ไปจ้วยกั๋นตี้วัดเหียกำนะครับ ไปเก็บข้าวเก็บของตี้วัดเฮาหื้อมันเรียบ